มาเข้ากับการ unbox ที่หลายคนรอคอยกัน พัสดุนี้เดินทางมา อ้าว เราไม่ได้มา unbox นำโชคใช่ไหม เออ โชคครับ ออกไปก่อน ของที่จะแกะไม่ใช่ แก เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ Xiaomi Mi สิบ ห้าจี มีสิบหรือมีสิบ Pro มีสิบ Pro ห้าจี นี่เขาจะ unbox อันนี้ไม่ใช่แก แต่นี่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปนะครับ ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันแล้วนะครับ ต้องร้องอื้อกันอีกรอบหนึ่งกับเจ้านี่เลย ระหว่างนี้นะครับเราก็ต้องขอทำการอัญเชิญนำโชคลงมาก่อนแล้วกันนะ ก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าตะกี้นี้นำโชคไม่ได้มาจากทริปกระสวยอวกาศที่มีสิบ Pro เดินทางไปถ่ายภาพมานะครับ มาได้เครื่องมาปุ๊บก็จะแกะกล่องให้ดูไปพร้อมๆกันเลย อ๋อมีสิบ Pro นะไม่ใช่มีแปดเรามีแต่เสื้อมีแปดไม่มีเสื้อมีสิบตัวนี้เห็นจากฉลากก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องจีนนะจ๊ะ ตัวนี้สีอะไรเนาะ อ๋อเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับเที่ยวเล่นมุกไปว่าเป็นมือถือที่มาจากอวกาศเนี่ยเพราะว่าทางเสี่ยวมี่เขาเคยเอาเอาเซ็นเซอร์นะไม่ใช่กล้องนะเอาแค่เซน มีดดูอันตรายเกินไป เอาแค่ตัวเซ็นเซอร์ของตัว Mi สิบ Pro ห้าจี เนี่ยนะครับไป ติดไว้บน ดาวเทียมหรือว่ากระสวยอวกาศนะแล้วบินขึ้นไปถ่ายภาพโลกลงมานะครับไม่ได้เอามือถือรุ่นนี้ขึ้นไปนะครับเอาแค่เซ็นเซอร์ไปซึ่งอาจจะประกอบกับชุดเลนส์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าด้วยพลังของเซ็นเซอร์ Mi สิบ Pro เนี่ย สามารถใช้ถ่ายภาพแบบนั้นได้ เดี๋ยวมาดูของในกล่องทีละชิ้นนะครับแบบช้าๆ slow motion ไม่น่าเชื่อผมจะพูดช้าได้นะครับนี่คือนะครับ กล่องสีขาวด้านนอกที่ภายในบรรจุทำไมต้องตื่นเต้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มีตัวแปลงครับ อะไรเนี่ย รู้สึกว่ามีสัตว์ต่างๆดาวที่มาจากพัสดุภัณฑ์มาก่อกวนการรีวิวของเรานะครับ มี พอร์ต Type C แปลงเป็นหูฟัง สามจุดห้า นะครับ มีตัวเคส ซิลิโคน เฮ้ย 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 ไม่และ อันนี้มาเป็นเคสแบบแข็งนะครับน่าจะเป็นตัวที่มาช่วยป้องกันในเรื่องของการตกกระแทกนะครับแข็งเลยอ่ะอันนี้แข็งเลยไม่ได้เป็นแบบซิลิโคนนุ่มๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกเอกสารคู่มือต่างๆมีเข็มจิ้มถาดซิมนะฮะเฮ้ยเหมือนกับเขาจากช่วยแกะกล่อง นะครับ เหมือนจะก่อกวน หรือหิวข้าวก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย นี่เรียกว่าสี สี สีอะไรอ่ะ ไม่มีฉลากบอกข้างหลังด้วยดิ อันนี้ตัวเครื่อง Mi สิบ Pro ห้า จี พักไว้ก่อน ภายในกล่องนะครับ ยังมีตัวหม้อแปลงครับ ที่รองรับตัว fast charge ของทาง Xiaomi นะครับ นี่นะครับ อือหือ
ชาร์จอย่างไว
ไม่ใช่แต่มองไม่เห็น มองไม่เห็น มองไม่เห็น <laughs> จะบอกว่าตัวเองแก่ก็น่าเกลียดเรายังไม่ได้แก่มากขนาดนั้น สีมันใกล้เคียงกันมาก ดูไม่ออก ต้องเอาโหมด macro มาถ่าย คือเล็กมาก และสีมันใกล้กันมากดูดิ กล้องดูไม่ออกหรอกเชื่อผม ผมจะใช้ความสามารถในการอ่าน เนี่ยครับรองรับสูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าตามสเปคมันรับได้ ห้าสิบ วัตต์ เหมือนกับทาง Xiaomi ทำรอเผื่อไว้นะครับ แล้วก็มีสาย Type C นี่ครบหมดแล้วครับสำหรับตัว Mi สิบ Pro มาครับถึงตัวเครื่องของ Mi สิบ Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้เป็นสีน่าจะเป็น Alpine White นะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวลองแกะมาดูก่อนนะผมออกโทนขาวๆนะฮะ ตอนแรกคนนึกจะแกะนิดเดียวออกได้ไม่ได้นะเนี่ย อ๋อ มันล็อกไว้สองชั้นเลยนะครับ นี่นะครับตัวสีของ Alpine White ครับขาวขาวอมฟ้าบางๆนะครับ แล้วก็จะมีเงาสีรุ้งซ่อนอยู่ แต่ตัวนี้ลองสัมผัสลูดไปดู มันไม่เชิงกับ glossy นะครับ แล้วก็ไม่ถึงขั้นกับเป็น matte frost glass คือไม่ได้ดูแบบเป็นผิวด้านเหมือนกับตัว Huawei หรือว่าตัวของ OnePlus ผมว่าอยู่ตรงกลางกันอะอยู่ตรงกลางระหว่าง gloss กับ matte frost นะครับ ยังมีความลื่นอยู่แต่ว่าแตะนิ้วลงไปเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นริ้วรอย ไม่ได้เป็นลายนิ้วมือขึ้นมาชัดเจนเท่าไหร่ครับ คือคราบมันไม่ติดนั่นเองโอ้โหนี่สวยครับสวย ยังไม่ต้องเปิดเครื่อง เพราะยังไม่ได้เปิดจริง ๆ มาดูด้านหลังกันก่อนกับกล้องหลัง สี่ ตัวครับ เซ็นเซอร์หลักก็ความละเอียดเต็มที่ครับ สูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลสำหรับตัว Portrait Lens นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มีระยะของ Optical Zoom ที่ สอง เท่า แล้วก็มีกล้องซูมอีกหนึ่งตัวนะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลเนี่ยตัวนี้สามารถจะทำ Hybrid Optical Zoom ได้สูงสุดที่ระยะ สิบ เท่า ส่วนกล้องถ่ายภาพมุมกว้างครับ Ultra Wide Angle ตัวนี้ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับนี่ครับเรียงกันมาเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเรียงงี้จริงแต่ว่ามันแปะร้อยแปดล้านไม่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดีกว่าจะได้รู้อ่าลองเปิดก่อนแล้วกันนะ ตอนที่รอให้เครื่องบูตครับเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวเครื่องกันก่อนนะ ตัวนี้ก็มี Mi โลโก้เรียบร้อยพร้อมสัญลักษณ์ ห้า จี นะครับ เพราะว่าตัว Mi สิบ Pro ตัวนี้รองรับ ห้า จี ด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า กับโมเด็ม เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะฮะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีไมโครโฟนอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ เอาไว้ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วก็ช่องนี้คือช่องลำโพงครับ เพราะว่า Mi สิบ Pro ห้า จี รอบนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ เนี่ยแปะโลโก้ไว้ด้วยที่กล่องครับว่าเป็น Hi-Res Audio นะครับ แล้วล่าสุดเพิ่งเห็นว่าทาง DxOMark เหมือนจะว่างมาทดสอบเรื่องของเสียงแล้วก็ลำโพงมือถือด้วยทำให้อะไร ตอนนี้ Mi สิบ Pro ครับ คว้ารางวัลสมาร์ทโฟนที่เสียงลำโพงดีที่สุดจาก DxOMark ไปแล้ว ซึ่งนี่ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีมาทดสอบลำโพง คือปกติ DxOMark เนี่ยเริ่มจากเซ็นเซอร์กล้อง เลนส์กล้อง แล้วค่อยมาเปิดตลาดมือถือทีหลังนะครับ ตอนนี้มาลำโพงซะอย่างนั้น แล้วก็อีกหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ไอ อาร์ Blaster หรือว่าตัว Infrared Remote นะครับ ที่เอาไว้ใช้งานกับตัวแอป Mi Remote นะครับ ก็สามารถจะใช้เป็นรีโมททีวีตู้เย็น ตู้เย็นมีรีโมทไหมอะมีทีวีแอร์พัดลมอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีอินฟราเรดให้กดได้ ก็สามารถใช้ตัว Xiaomi เนี่ยใช้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลได้นะครับ แถบซ้ายจอภาพนี่คือเรียบไปเลยครับไม่มีอะไร ถ้าเกิดพลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม power ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ และสังเกตตรงนี้ก็คือฝาหลังนะจะเป็น curve glass โค้งสองข้าง และก็หน้าจอก็เป็นหน้าจอ curve มาด้วยนะครับนี่ มาต่อที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงตัวที่ สอง ไมโครโฟน พอร์ต Type C แล้วก็ช่องถาดซิมนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของตระกูล Mi นะครับ รุ่นหลักจะไม่สามารถเติม micro SD ได้ นี่นะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบ Nano SIM สอง ถาดนะครับ นี่ครับ MIUI สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เปิดมาก็เป็นภาษาจีน เนื่องจากเป็นรอมจีนเนี่ย มันจะไม่มีภาษา อื่นๆเลย แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับจะมีการเพิ่มพวกภาษาอาหรับเข้าไปด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้ เดี๋ยวมาลองดู ยู ไอ ใหม่ของตัว Xiaomi Mi สิบ Pro ห้า จี กันนะครับ อันนี้เป็น MIUI สิบเอ็ด นะครับ ตัวล่าสุด ซึ่งถ้าเกิดลองดูเนี่ย เอ๊ะ ไอคอนก็ดูมีความสวยงามมากขึ้น ฟอนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ คือไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะหน้าจอหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันดูสะอาดดูแบบสวยขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว ยู ไอ นะครับ เวลาเราใช้งานพวกแบบ swipe gesture มันจะมีเรื่องของการสั่นเหมือนกับมีการตอบสนอง สนุกสนุกมือดีเหมือนกันนะ แบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วมีแบบตึ๊บตับตึ๊บตับสั่นตรงมือเนี่ยก็เออเจ๋งดีนะครับนี่ แล้วก็ transition animation ผมว่าทำออกมาได้ดูเนียนตามากๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากหน้าจอที่ตัวนี้รองรับถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนั่นเองนะครับ นี่ดูดิ เนียนลื่นสุดๆไปเลย อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นรอมจีน เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถใช้งานตัว Google Play Service ได้นะครับ แต่ว่าฝั่งของทาง Xiaomi เองเนี่ย เรื่องของการติดตั้ง Google Play หรือว่า จี เอ็ม เอส Package เข้าไปเนี่ย ก็ไม่ได้ยากมากมาย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความสะดวกในการใช้งานการรองรับพวกมาตรฐานต่างๆเนี่ย เครื่องที่เป็น global version น่าจะครบกว่า อย่างเช่นพวกคอนเทนต์ที่ติดพวก ดี อาร์ เอ็ม หรือว่าลิขสิทธิ์นะครับ พวก Netflix ต้องเป็น วาย วาย แอล หนึ่ง อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง global อ่ะ ก็จะผ่านการทดสอบแล้วก็ได้รับการรองรับมาตรฐานมาเรียบร้อย แต่ถ้าเป็นเครื่องจีนส่วนมากเวลา test ออกมา มันจะเป็น วาย วาย แอล สาม จับทูๆไทยแล้วดูลื่นเลยอ่ะ น่าใช้อ่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบอะไรเบื้องต้นให้ดูก่อนแล้วกันนะ วันนี้คงจะไม่ลง detail เยอะเพราะว่าเพิ่งแกะเลย ใจโชว์รูปก็คงไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ไปถ่าย เดี๋ยวมาฟังลำโพงกันก่อนที่เขาบอกว่าลำโพงเสียงดีเนี่ยมันเป็นยังไง
Know what it's like to lose.
Evacuate the city. Engage all defenses.
อื้อหือ
And get this man a shield.
โอ้ เสียงดีจริงครับ ดัง surround มิติ โอ้โห เฮ้ย ได้ได้ ก็สมราคาครับที่ติดโลโก้ Hi-Res Audio แล้วก็ ดี เอ็กซ์ โอ ก็ให้รางวัลครับ คือโอ้โหดังแล้วก็มิติได้หมดครับ คือเราก็อยากเปิดเพลงให้ฟังเหมือนกัน แต่ YouTube จะดูดเสียงจากคลิปไปหมดแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลี่ยงเป็นการแบบเปิดหนงเปิดหนังสั้นๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู ยู ไอ กล้องนิดนึงนะครับว่าตัวนี้นี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ด้านล่างก็จะมีพวกเมนูต่างๆครับ พวก short video พวก slow motion นะครับ ไล่ไปเลย โหมด photo กล้อง ร้อยแปด ล้านเต็มความละเอียดนะครับ มี Portrait Mode มี Night Mode นะครับ แล้วก็มีพวก Memoji นะครับ เอาไว้ถ่ายแบบหน้าคงหน้าคนอ่ะเราสลับไปกล้องหน้าแล้วกันนะ เป็นหมีก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดพาโนรามาโหมด Pro นะครับ ซึ่งโหมด Pro เนี่ยก็ตามสไตล์ของ Xiaomi นะครับ ทุกรอบเขาจะเปิดโหมด Pro ให้กับทุกเลนส์ครับเห็นว่าตัวนี้มี Ultra Wide มี Wide มีตัว Tele สอง เอ็กซ์ นะครับ ที่เป็นตัว Portrait Lens แล้วก็ตัว Tele Zoom ห้า เอ็กซ์ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว แปดล้านพิกเซลนั่นแหละ ที่จะถ่าย Optical ได้ ห้า เท่า Hybrid Zoom ได้ สิบ เท่า ด้านบนเนี่ยก็จะมีพวกมี Focus Peaking ด้วยนะ ดูดูดูดิเห็นนะเห็นนะ คือโหมด Pro เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันมาให้ใช้งานครบเลยนะครับ มี Focus Peaking มีตัว Zebra ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่แบบว่าแสงมัน over จนขาว มันก็ขึ้นแถบ Zebra ขึ้นมาครับ เป็นแถบม้าลายนะ เลือกเปิดได้ อ่ะแล้วนี่เจอปัญหาคล้ายกับตอน Mi Note สิบ คือพอกล้องมันลากยาวมาถึงกลางเครื่องตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีอาการแบบนิ้วไปโดนบ้างนะ ไปตรงไปแตะโดนไปบังอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยเห็นนะ แค่นี้เองติดมาแล้วอะนะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ มีพวกฟิลเตอร์สีต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อนไอ้ตัวโหมด short video อะที่มันถูกลดทอนมาจนไม่เหลือฟังก์ชันอะไรให้เล่นแล้วอะจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า short video ขอดูนะปุ๊บเออเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าจำได้ อ๋อมีตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วครับ ตอนแรกงงว่าหายไปไหน มันถูกย้ายมาที่โหมดวิดีโอเขาจะเป็นโหมด Vlog หรือว่าโหมด Vlog ตรงนี้นะครับ ก็กดมานี่ไงฟังก์ชันฟิลเตอร์ให้เลือกถ่ายได้นะครับ มีหลายแบบเหมือนเดิมเลย โอเคหาเจอแล้ว เนี่ยมันก็จะทำเอฟเฟกต์ให้อัตโนมัติตอนถ่ายไปเลยถ่ายนะผมก็ได้ เห็นไหมหมุนกล้องให้เองวูบวาบวูบวาบแล้วก็ถ่ายต่อถ่ายต่อ อันนี้ไม่ถ่ายหลายเฟรมติดกันนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูปุ๊บ คือเราถ่าย short take มาประมาณ สี่ห้า อันครับ แล้วมันก็จะรวมให้เป็นแบบนี้เลย มาพร้อม sound มาพร้อมเอฟเฟกต์นะ Vlog by Mi Design นะครับ อันนี้มีเล่นเพียบเลยนะเผื่อใครชอบถ่าย vlog นะครับ อันนี้เจ๋ง คือจริงๆไม่ต้องถ่าย vlog หรอก แค่เอาไปถ่ายลงพวก story อะไรแบบนี้ก็เท่แล้ว เอาตะกี้พูดถึงวิดีโอ แปด เค อยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายได้ หก นาที สามสิบ เอฟ พี เอส เอ ไอ แปด เค แปลว่าอะไร เอ ไอ แปด เค อันนี้แอบสงสัยเหมือนกันนะ เอ ไอ แปด เค คืออะไร ฟึบ นี่พวกฟิลเตอร์สีนะครับ มี bokeh ระดับการเบลอเนี่ยก็ปรับได้นะครับ แล้วก็พวกภาพถ่ายนี่ก็อย่าลืมว่าของฝั่ง Xiaomi เนี่ยเขาจะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆ ไปปรับแต่งสีได้ในแกลเลอรี่เพิ่มนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีฟึบ อันนี้คืออะไร Super Stabilization นะครับ จะเป็นโหมดกันสั่นแบบกล้อง action นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันมีการ crop frame เข้าไปนะครับปึ๊บเพื่อให้ตัวของ โอ ไอ เอส กับ อี ไอ เอส มาทำงานร่วมกันนะครับทำให้ภาพมันนิ่งมากขึ้น ถ่ายไปถ่ายมาเหมือนจะรีวิวแล้วอะเดี๋ยวขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองเอาเครื่องไปใช้งานจริงก่อนแล้วจะบอกกันว่าจะเป็นยังไงเรื่องของภาพถ่ายต่างๆ หรือว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันชิปเซ็ตไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ แต่ว่าก่อนจากกันนะครับเผื่อใคร เฮ้ย เครื่องสวย กล้องเจ๋งอะไรเงี้ยมาสรุปสเปคฟังก่อนละกัน สเปคของ Mi สิบ Pro ห้า จี นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นหน้าจอ AMOLED มี refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับผม แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยเป็น Ultra Clear ยี่สิบ ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตก็เป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า นะครับ รองรับ ห้า จี ส่วนของ RAM แปด กิกะไบต์ นะครับ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า หน่วยความจำเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ ความจุ สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลัง สี่ ตัว เซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มี Ultra Wide ยี่สิบ ล้าน ส่วนตัวเลนส์ Portrait นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มีระยะซูม optical ที่ สอง เท่า และกล้องอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้องซูมนะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ระยะซูม optical ห้า เท่า ไฮบริดซูม สิบ เท่า แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จเร็วที่ ห้าสิบ วัตต์ แล้วก็มี wireless charge เร็วที่ สามสิบ วัตต์ด้วย แล้วก็มีลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ที่ใช้ชุดแอมป์แล้วก็แม่เหล็กในการขับเสียง โอ้โหมาโอ้โหดังกระหึ่มแล้วก็กังวานมากๆ ส่วนของตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับก็เป็นแบบฝังหน้าจอเป็น Optical Scanner นะครับ ส่วนใครที่อยากเห็นรีวิวเต็มๆของ Mi สิบ Pro ห้า จี นะครับ อันนี้อาจจะต้องขอติดไว้นิดนึง คือยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่า ด้วยความที่ตอนนี้เครื่องรีวิวล้นมือมาก แล้วก็ตัวนี้ยืมเข้ามาด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาต้องคืนเครื่องไปก่อน ก็อาจจะไม่มีรีวิวให้ดู เอาไว้รอถ้าเครื่องไทยมา และตอนนั้นจะจัดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราพอจัดเวลาได้หรือว่า request กันมาดีๆ คอมเมนต์กันมาสุดๆ ทะลุแสนวิวในเวลา หนึ่งถึงสอง วัน ไม่ต้องกลัวครับ เราพร้อมจัดให้แน่นอน แต่นี่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปนะครับ ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันแล้วนะครับ ต้องร้องอื้อกันอีกรอบหนึ่งกับเจ้านี่เลย พาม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 อันไหนมันคือด้านบนมันอะนี่ครับ อะไร Red Magic ห้า จี เอาจริงเราตอนแรกนะ ไม่คิดว่าเป็นมือถือ เหมือนพวก box set แผ่นเพลงวงโอปปงโอป้าเลยอะเปิดมาจะมีซีดีแถมอะไรเงี้ยแต่นี่คือ Red Magic ห้า จี ครับ ใครคิดว่ามือถือ gaming ดีไซน์หน้าปกมันจะเป็นแบบนี้